สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัทราพร รุ่งแจ้ง ชื่อเล่นชื่อแพร กำลังศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาศิลปะและการออกแบบ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีจังหวัดลำปางค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นเลขานุการชมรมคนหูหนวกจังหวัดลำปางค่ะ ในด้านกีฬาหนูเคยได้รางวัลเหรียญทอง กีฬาเปตอง ประเภทหญิงเดี่ยวระดับภาคและเหรียญเงิน ระดับประเทศในการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 36 ค่ะ และหนูได้รางวัลหลาย ๆ รางวัลจาก การแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ประเภท บกพร่องทางการได้ยิน เช่น เล่าเรื่องด้วยภาษามือไทย เพลงภาษามือไทย การตอบปัญหา และ ประดิษฐ์ต่างๆ เช่นของเล่น และ บายศรีปากชาม เป็นต้นค่ะ เมื่อปีที่แล้วหนูได้เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัย ได้เข้ารับการคัดเลือกเพื่อเป็นนักศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับอุดมศึกษาด้วยค่ะ มาจากความชอบล้วนๆ ชอบวาดภาพ ชอบถ่ายภาพ ชอบงานเกี่ยวกับการออกแบบกราฟิกต่างๆ ได้คำแนะนำจากครูที่โรงเรียนและรุ่นพี่ที่เป็นคนหูหนวก แนะนำว่าที่นี่ มี ศูนย์ช่วยเหลือนักศึกษาที่การมีล่ามช่วยในการเรียนรู้จึงตัดสินใจเลือกเรียนที่นี่ค่ะ เวลาอาจารย์สอนอาจารย์จะขยายเวลาให้เราเรียนเข้าใจมากขึ้น และที่สาขามีกิจกรรมต่างๆ จากการประกวดแข่งขันและแสดงผลงานบ่อยๆ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนพิการ แต่เมื่อมาเรียนที่นี่ได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์และพี่ๆเจ้าหน้าที่สนับสนุนเป็นอย่างดีทำให้เราเรียนอย่างมีความสุขค่ะ
กลับมาเจอกันกับ LPRU Idol ได้ใหม่ ทุกวันจันทร์วันเริ่มสัปดาห์ ที่ Facebook Fanpage LampangRajabhatUniversity นะคะ